สัปดาห์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของรถคันนี้ครับ Mercedes-Benz GLE สามห้าศูนย์de โฟร์แมติก Exclusive ติดตามชมครับ
ขับออกมานี่ความรู้สึกแรกๆที่บอกว่าจะเกิดความรู้สึกแหมมันเถอะทะ มันคงจะซอกซอนได้ยาก หมดไปทันทีครับ ถ้าจะให้ผมหาข้อติ ผมติอย่างเดียวแหละครับรถคันนี้ ผมเป็นคนไม่ชอบขับรถที่มันนุ่มมากๆ มันยวบไปหน่อย
เป็นรถที่ขับดีขับสนุกคันหนึ่ง Mercedes-Benz นั้นเขาประกาศมานานแล้วว่าเขาจะค่อยๆก้าวย่างเข้าสู่รถพลังงานใหม่ๆ แต่จะไม่กระโดดข้ามไปเลย ก็สันดาปภายในไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด ไมล์ไฮบริดอะไรก็ว่าไป แล้วค่อยไปว่ากันถึงเรื่องไฟฟ้า
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz GLE สามห้าศูนย์de โฟร์แมติก Exclusive นะครับ เป็นรถแบบที่เรียกกันว่า เอส ยู วี Sport Utility Vehicle เป็นรถที่มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เพราะว่ามีคำว่า โฟร์แมติก ติดมาด้วย ในส่วนของรหัส ดี อี อันนี้ก็เป็นรหัสใหม่สำหรับบ้านเรา D ก็คือดีเซล เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง E ก็คือ Plug-in Hybrid ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Plug-in Hybrid ตัวแรกเข้ามาตลาดบ้านเราก็ว่าได้นะครับ ความจุก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า เมื่อทำงานที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ส่วนกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้านั้น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แล้วก็แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร คู่มือบอกว่าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลา หกจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับออกมานี่ความรู้สึกแรกๆที่บอกว่าจะเกิดความรู้สึกแหมมันเถอะทะ มันคงจะซอกซอนได้ยาก หมดไปทันทีครับ เครื่องยนต์สนองตอบดี กดเป็นมากดเป็นมาครับ ภาษาคนขับรถบอกกดเป็นมา กดคันเร่งปุ๊บ บืดออกมาเลย พวงมาลัยแม่นยำ น้ำหนักพวงมาลัยดี ถ้าจะให้ผมหาข้อติ ผมติอย่างเดียวแหละครับรถคันนี้ ผมเป็นคนไม่ชอบขับรถที่มันนุ่มมากๆ มันยวบไปหน่อย นะครับ มันยวบไปหน่อยไม่ว่าจะปรับยังไงผมก็ยังว่ามันยวบไป แต่คนทั่วไปส่วนใหญ่จะน่าจะชอบว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะมันสบาย มันไม่กระเทือน มันไม่กระด้าง นั่งสบายทั้งคนขับทั้งคนนั่ง ไม่เหนื่อย อย่างที่ผมติเมื่อตะกี้แล้วครับว่าแหมถ้าได้แข็งซะหน่อยจะพอใจ แต่อย่างที่บอกคนส่วนใหญ่ ลองขับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะชอบ ส่วนคุณจะมีรสนิยมเหมือนผม หรือเหมือนคนส่วนใหญ่ที่ผมว่าต้องลองขับเองครับ แต่ว่าสรุปได้อย่างหนึ่งว่าขับสนุกและสบายครับ ผมลองมาแล้ว คุณลองหรือยังครับ
ตลาดรถยนต์ในโลกนี้ไม่ว่าประเทศไหนล่ะ รถประเภท เอส ยู วี นี่ต้องบอกว่ากำลังครองโลก แล้วก็ผู้ผลิตรถก็รู้ดีครับ รถกลุ่มนี้เนี่ยมีการเติบโตอย่างมากมาย Mercedes-Benz โดดเข้ามาเล่นอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้สำหรับผมแล้วต้องถือว่าเป็นของเล่นใหม่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด เสียบปลั๊กชาร์จ วิ่งโดยไฟฟ้าได้ มีเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง สอง ลิตร ว่างั้นดีกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าซีซี ผมก็ตีว่า สอง ลิตรนั่นแหละคือ สองพัน ซีซี ทำงานร่วมกันผสมผสานแยกกันทำงานตามรูปแบบของ ปลั๊กอินไฮบริด เป็นรถที่ขับดีขับสนุกคันหนึ่ง Mercedes-Benz นั้นเขาประกาศมานานแล้วว่าเขาจะค่อยๆก้าวย่างเข้าสู่รถพลังงานใหม่ๆ แต่จะไม่กระโดดข้ามไปเลย ก็สันดาปภายในไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด ไมล์ไฮบริด อะไรก็ว่าไป แล้วค่อยไปว่ากันถึงเรื่องไฟฟ้า ตอนนี้ถือว่าเป็นรถที่ขับได้ดีครับ ราคาก็ดีนะครับ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น ตีซะว่า สี่ ล้านกลางๆ บวกนิดหน่อย แล้วก็ในรูปโฉมเดียวกันนี้เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมรอเวลาที่จะขับอยู่ ตัวนั้นเป็นดีเซลล้วนๆ ไม่ใช่ปลั๊กอินไฮบริด เป็น เอ เอ็ม จี แพงขึ้นมาอีกประมาณสัก ห้าแสน บาทโดยประมาณ อยากลองตัวนั้นแล้วจะได้เปรียบเทียบแต่ว่าวันนี้ขับตัวนี้ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ แมติก Exclusive เป็นรถยนต์ประกอบภายในประเทศที่เรียกกันว่ารถ ซี เค ดี ก็ถือว่าประทับใจคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับความคิดของผมนะครับ ส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นแฟนเบนซ์หรือว่าอยากจะเปลี่ยนใจมาเป็นแฟนเบนซ์ท่านลองขับดูแล้วถามดูว่าราคาแบบนี้ท่านพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจตอบตัวเองได้เลยครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด